สวัสดีนะท่าน ณ ตอนนี้นะ ผมก็ไล่แก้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 จนหมดแล้ว ผมไล่สายตั้งแต่ตรงนี้เลย ไล่สายตั้งแต่จากตรงนี้ ไล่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 ขึ้นไป ไม่มีผิดเลย แถวนี้เนี่ยไม่มีผิด สลับแค่สายตรงนี้ผมก็สลับคืนแล้ว มันมีปัญหาอยู่หลอดเดียวนี่ ไม่ติดทุกท่านนะ มีปัญหาหลอดเดียวเนี่ยไม่ติดนะ ผมก็เลย เอ๊ะ ทำไมมันไม่ติด ก็เลยเอะใจนะทุกท่าน ไปเช็คไฟ เช็คไฟจากสายตรงโน้น อ้าว สายตรงโน้นกับสายตรงนี้ ไฟคนละเส้นกัน นะ ไว้ง่าย ผมไปสลับสี L กับ N มาถึงตรงนี้นะท่าน มาถึงตรงนี้เนี่ย ระหว่างจากนี้มานี่เนี่ย มันสลับ มันสลับกัน ผมก็เลยต่อหลอด ผมก็เลยต่อหลอดพลอยผิดไปด้วย นี่ทุกท่าน ผลปรากฏว่า L จริงๆเนี่ย มันเป็นสีแดงมาฝั่งนี้เนี่ย ผมต่อผิดจากตรงโน้นมา ต่อสลับสีกันมา ผมก็ไล่ดูมาตั้งนาน เอ๊ะ มันเป็นยังไง ก็ผลปรากฏว่าผมต่อผิดตรงนี้นะท่าน ตรงนี้อ่ะ ต่อจากตรงโน้นมานี่เนี่ย สลับสีกัน ผมก็เลยมาต่อ L อัน L ฝั่งนี้เนี่ยมันผิด เออ จากปกติเนี่ย อ่า สายลงมาหา ไอหลอดไฟเนี่ย มันต้องเป็นสาย N ผมไปเอา L ลงมา แล้วก็ไปจ้ำเอา L จากตรงโน้นมาใส่ มันก็ไม่มีไฟเลยทีนี้ เออ ผมก็เลย เอ๊ะ มันผิดตรงไหน ทีนี้ได้แล้วท่าน เออ นี่ ดูนะ เออ ใช้งานได้แล้ว ไล่อยู่ตั้งนาน โอ้ย เป็นชั่วโมงนะท่าน ไล่ดูมันผิดจุดเดียวนะพี่น้องเอ้ย ไฟไม่ติด เดี๋ยวลองดูปลั๊กไฟก่อนใช้งานได้หรือเปล่า ปลั๊กน่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าปลั๊กไม่ได้สลับ นะ สลับแค่ตรงหลอดไฟ อ่ะ อ่า ใช้งานได้ โอ้ อันนี้มันทำไมมันแน่นอย่างนี้ โอเค โอเค เฮ้ย กว่าจะ <laughs> ไล่สายถูกนะพี่น้องเอ้ย นี่คือข้อเสียของการ ใช้สายไฟสีเดียวกัน มันมีโอกาสผิด เพราะว่าผมมั่นใจว่าผมต่อถูก ที่ไหนได้ไปสลับกันพี่น้องเอ้ย ฮะ ผิดเป็นครู นะ ทีนี้ก็พัน ผมรื้อออกมาหมดเลยนะ ผมไปแกะเทปพันสายออกหมดเลย เพื่อจะดูว่าไปต่อผิดตรงไหน ผลปรากฏว่าผมเนี่ยต่อสายไฟจากสวิตช์ตรงโน้นโน้นโน้นมานี่เนี่ยไม่ผิด แบบมาผิดตรงนี้ มาผิดตรงนี้สลับ L กับ N นะทุกท่าน จริงๆผมสลับมาจากตรงโน้นสลับสีมาแล้ว มาถึงตรงนี้มันก็เลยผิดนะฮะ ถ้าผมมาสลับตรงนี้ก็ไม่ต้องถอดสายแล้ว เอออ่ะไหนๆก็ทำแล้ว ถ้าร้อยสายไฟใหม่ก็คงจะอีกทั้งวันนะพี่น้องเอ้ย เพราะผมดึงสายไฟของหลอดเนี่ย จากตรงโน้นออกหมดเลย นะฮะ นี่สายสายไฟที่ผมดึงออกมานี่ เพียบเลย นะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช้งานได้ โอเค เดี๋ยวมาพันสายไว้เหมือนเดิมก่อน อ่า แหม เราก็ไล่อยู่ตั้งนาน
นั่นแหละไม่เชื่ออาจารย์แดง
ที่ไหนได้นะ ไปสลับตรงกล่องนี่เอง <laughs> ถ้าผมมาเช็คตรงกล่องนี่เนี่ยโอ้ยไม่ต้องรื้อเลย นี่ผม ไล่หาเก็บดูอุ้ยมันตรงไหนตรงไหนอยู่ สุดท้ายมาตรงกล่องนี่ตรงท่าน ต่อผิดตรงกล่อง เดี๋ยวอ่า เรามาพันสายไว้เหมือนเดิม ผิดตรงนี้สรุปรู้แล้ว สาเหตุทีนี้ก็จะไล่เก็บงาน เก็บเอ่อเอาฝาปิดมาปิดนะท่าน คือตอนนี้ คือมันมันผิดเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งเราเข้าใจระบบมันมากขึ้นอีก ถ้าสมมุติเราผิดเราต้องลองสลับ สลับขั้วดูนะ เพราะว่าขั้วที่ผมเอาเข้าหลอดเนี่ยมันต้องเป็นขั้ว N ส่วน L เนี่ยมันต้องไปตัดที่สวิตช์ก่อน ผมไปดันเอา L เข้าแล้วเอา N ใส่ที่หลังเนี่ยมัน แล้วตรงปลั๊กไฟเราก็จ้ำเป็น L ไง <laughs> มันก็เลยไม่มีไฟเข้าหลอด เอาทุกท่าน ก็เลยโอ้ เอา ผิดเป็นครู เราเข้าเข้าใจระบบมันมากขึ้น ทีนี้เราก็จะมาเก็บ เก็บสายเข้ากล่องนะทุกท่าน ให้มันสวยงาม อืม โอเค เห็นไหม สวยขึ้นมาทันที อ่า เรียบร้อยทุกท่าน เปิดไฟได้ครบทุกห้องแล้ว นะฮะ เออ เราก็จะมาเก็บงานตรงนี้นะท่าน หลังจากไฟมันติดแล้วเราก็มาปิดฝา ปิดฝาให้มันครบทุกตัว โอเค อืม โอเค ปิดฝานะทุกท่าน ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกัน มาปิดฝา จบภารกิจ ตัวนี้มันติดกันเกินเลย เอาออกมาหน่อย อืม โอเค เรียบร้อย แล้วก็ไล่ปิดฝาด้านบนนะ ปิดฝาไอ้ตัวเหลืองๆนะทุกท่าน เดี๋ยวนะครับ จบภารกิจเดินไฟ อ่า เราก็เหลือตัวนี้เอาไว้นะ พอเราจะต่อเข้าปั๊มน้ำอีกที สายปั๊มน้ำ มา มาเก็บตรงนี้อีกทีนึง เก็บด้านบน ส่วนทางนี้ก็กำลังกินข้าวอยู่ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ